นี่คือแอปจับผีของเราป่ะเราตามผีกันไปนะคะ นี่เครื่องเริ่มสั่นแล้วเจอผีอะไร
ผีพายนะ
ผีพายน้ำเห็นไหมเขียวๆเนี่ย
โอ้ผีหนูด้วย
ผีป่ะอนุยกเลิกป่ะไปดูต่อ
ไปตามหนูมานะคะ
ป่ะไปสแกนเพื่อนกันนะคะมา
ตามหนูมานะแก้ม
สแกนน้องโปรแกรมก่อนนะคะนี่คือช่องของน้อง เครื่องสั่นค่ะ เครื่องสั่นแล้วนะคะ
เฮ้ยเห็นเกงใน
ไม่เป็นไรน้องไม่น่าอายหรอกแต่พวกเรานี่แหละน่าอายผีอะไรนะเธอ
ไม่มีผี
ไม่มีผี
มี
มาแล้ว
ของพี่เป็นอะไรเจ้าสาว
ผีเจ้าสาวนะคะนี่คือน้องผีเจ้าสาวคือสวยมากแต่เมื่อกี้เราไปสแกนใต้ท้องรถมานะคะเจอผีใต้ท้องรถค่ะคือผีเจ้าสาวจริงๆด้วย
ผีเจ้าสาวจริงเหรอ ใครเป็นคนถูกค่ะฉันไม่เกี่ยวแล้วค่ะหนูเองค่ะ
มาเอาหันกล้องมาหันกล้องมาให้พวกเราดู อย่างนั้นแหละค่ะเขาเรียกว่าถ่ายอ่ะ
เจ็บมือ
มาเอาสแกนไปเรื่อยๆถ้าเกิดเครื่องสั่นบอกมาแล้วนะคะผีใต้น้ำนี่นะคะเจ้าของช่องสวัสดีครับพี่เขาก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆน้องน่ารักมากเลยนะครับน้องชื่อว่าน้องโปรแกรมหนูก็มีโทรศัพท์เหมือนกันครับแต่นี่ในตะกร้าแล้วสั่นแล้วเหรอไหนเรามาดูกันตอนนี้น้องขึ้น2 ขีดแล้วนะคะน้องขึ้น2ขีดแล้ว3ขีดแล้วเราดูจากขีดว่าสั่นแรงไหมถ้าเกิดสั่นแรงแต่ว่าใช่เลยผีของแท้เลยแต่เขาสั่นเล่นๆ
ตาม ของหนูแล้ว สั่นแล้วครับ สั่นแรงสั่นแรงอยู่
มาแล้วผีปอบ
อุ้ยดีกว่า
ทุกคนปอบนะคะ
ไปที่อื่นไม่อื่น
ตอนนี้มันหลอนแล้ววันนี้ก็มันหลอนๆมากเลยนะคะ
ใครจะจับ
มาเรามาเล่นเกม
โปรแกรม
จับผีปอบกัน เอาเลยมาเอามา สแกนเลยนะคะน้องเกย่า
ไม่ได้อยู่ไปปั่นจักรยานเล่น
โอเควันนี้ให้น้องโปรแกรมสวัสดีลาไปก่อนใครอยากติดตามช่องน้องกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะชื่อช่องว่าแกจะตั้งชื่อว่าอะไรเปิดช่องวันแรกนะวันนี้
แกมชอบเล่น
ไม่เอาเป็นว่า ซุปเปอร์พิทักษ์โลกดีไหม
แกมซุปเปอร์